โอเคครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับเกม redlightgreenlight นะครับ หรือว่า Squid Game นั่นเองนะครับ แต่มาในรูปแบบของเวอร์ชันสมจริงนะครับ ที่ไม่ใช่เวอร์ชัน Roblox นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เล่นกับเพื่อนได้ แล้วก็เล่นกับคนทั้งโลกได้นะครับ แต่ว่าระบบเนี่ย เกมก็น่าจะยังไม่ค่อยมีใครรู้จักนะครับ โอเค ชื่อเกมก็ชื่อว่า Octopus Octopus อะไรสักอย่างนะครับ โอเค เราเริ่มเลยแล้วกัน ก็จะมีระบบ join นะครับ ซึ่งหน้านี้มันดูกระตุกก็ขออภัยนะ เดี๋ยวเข้าไปในเกมหายกระตุกละ โอเค ตั้งชื่อห้องก่อน NOOPER แล้วกันนะครับ เอาใส่เลขอะไรก็ได้นะ เข้าไปก็เจอคนเหมือนเดิม เข้าไปบอทมันก็เข้ามาเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้กี่คนแต่ว่าเยอะมาก เอ้า เข้าห้องมาแล้ว มีทั้งหมด สี่สิบสาม สี่สิบเจ็ด น่าจะห้าสิบคน โอเค รอมันพูด ซึ่งเกมนี้เสียงมันดังขออภัยนะ ยังไม่สามารถปรับเสียงได้นะครับ วิ่งเลย เกมนี้ห้ามชนคนนะ ถ้าชนคนตัวเราจะล้มนะ ไอเบอร์หนึ่ง ไอเบอร์หนึ่งโดนยิง อุ้ยยังไม่ทันเดินเลย ตาย ตายกันหมด เราสามารถย่อตัวได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวทำให้ดู เนี่ยสามารถย่อตัวได้ อุ๊ย ไม่ทันเดิน เดินได้ก้าวเดียว ไอตัวนู้นตาย ไอที่เห็นมันยังไม่ยิงนี่คือเดี๋ยวมันยิงที่หลังนะ เห็นปะ เพราะว่า เขาเรียกว่า ไล่ยิงทีละคน ไปเลย ปึ๊บ ว้ากูรอด ไอไอสามสิบแปดลาก่อน ไอสามสิบสามยังไม่ยุ่ง โอ้โหย ทำไมมาใกล้เรานิดเดียวนี่คือเราโดนเลยนะ อุ้ย ไวมาก โคตรไวอ่ะ อ๋อ รีบร้อน อยากได้ตังค์เหรอ อือหือ อือหือ ตายกันละนี่ละนาด อุ๊บ โอ้โห อย่ามา อย่ามาใกล้กู อย่ามาใกล้กู โอ้โห อย่านะ อย่าขยับนะ มึง มึงไปไหนก็ไปเลย อย่ามาใกล้กู ไอ้พวก มันจะมากองกันตรงนี้ทำไมวะ วิ่งกูวิ่งก่อนละ เฮ้ย โอ้โห อุ้ย ยังไม่โดนเหรอ อุ้ย เกือบ เกือบแล้ว อุ้ย โอ้โห เหลือสามคน โอเค ชนะ โอ้โห มันบอกว่ารออัปเดตต่อไปนะครับ เฮ้ย ผมว่าน่าสนใจนะ ถ้า ถ้าผมขยับมันจะโดนยิงปะ ไม่โดนเหรอ <laughs> ขอดูหน้าหน่อยสิ โอ้ ในเมื่อออกจากเซิร์ฟไม่ได้ ก็ออกเกมเข้าใหม่ไปเลยนะฮะ มา อีกสักรอบหนึ่งนะครับ เอ่อ โอเค <laughs> ชื่ออะไรไม่รู้ช่างมันตั้งไปก่อน อา สิบสอง ไป ไปเริ่ม สตาร์ท โอเค อืม White room มาละ มา เรามาอยู่ในศึกอันใหญ่หลวงฮะ ถ้าเราตายเนี่ยเราสามารถถอดจิตดูคนเล่นได้นะ โอเคมา วิ่งแล้วครับ วุ๊บอย่ามีคนมาชนแล้วกันชิบหายแล้วเนี่ย เฮ้ย เดินมาทำไมใกล้ๆกูเนี่ย จะเดินมาดิ โอ้โห สมน้ำหน้ามึง สมหน้ามัน สมหน้ามันนะครับ โอ้โหมีคนยังไม่เดินโคตรเยอะ ยิง ยิง โอ้โหไอ้คนนี้ก็เดินเหรอ โอ้ย โอ้โห โดนทุกคนเลย น่าจะรอดสองคนสุดท้ายเหมือนเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวรอดู ฟึบ อุ๊บ โอเค โอ้โห อืออุ้ยยังไม่ทันเดินเลย เฮ้ย โอ้โห ไอ้เพื่อนเวน เวนที่ปลายเลย โคตรเวนเลยแม่ง เดินมาชน สามารถดูคนได้นะครับ ว้าว อือขอดูหน้ามึงดิ <laughs> อะไรวะเนี่ย